หลายคนเป็นไหมคะ ทำคลิปออกมาน่าเบื่อไม่มีคนดู ตัดต่อคลิปก็ไม่เป็น แถมไม่เก่งเทคโนโลยีอีก วันนี้เติ้ลจะมาสอนทุกคนตัดต่อคลิปบนมือถือที่จะทำให้คนหยุดดูคลิปของคุณจนจบ เติ้ลแนะนำแอปที่ง่ายที่สุดในตอนนี้ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม และอีกหลาย ๆ ปีเลยนะคะ แอป Vllo ค่ะ รองรับทั้งระบบ iOS และก็ Android แอปนี้ฟังก์ชันการใช้งานครบถ้วนเหมาะสำหรับมือใหม่และก็ง่ายต่อการใช้งานด้วยค่ะ เพียงแค่เรียนรู้แอปนี้ไม่กี่นาทีก็จะสามารถสร้างงานวิดีโอออกมาได้แบบมืออาชีพเหมือนไปจ้างคนมาทำเลยนะคะ แล้ววันนี้เติ้ลจะมาสอนใช้งานแอป Vllo ขั้นพื้นฐาน แล้วก็เทคนิคลับทำพาดหัวคลิปสำหรับมือใหม่ ที่จะทำให้คลิปของคุณไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน
มาค่ะ เรามาเริ่มตัดต่อกันเลยดีกว่า เริ่มแรกนะคะ ให้เข้าไปที่แอป Vllo ค่ะ V L L O นะคะทุกคน จากนั้นจิ้มคำว่า New Project เลยค่ะ แล้วเราก็เลือกคลิปที่เราต้องการและไปที่สีแดงตรงนี้นะคะ ให้เราเลือก aspect ratio เป็น first scene ค่ะ เขาจะเลือกให้อัตราส่วนของคลิปเนี่ยเท่ากับวิดีโอที่เราถ่ายมาเลยนะคะ และกด create project ค่ะ ปุ่มสีแดงตรงนี้นะ ทุกคนคะพื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าไทม์ไลน์นะคะ เอาไว้ทำงานตัดต่อนั่นเองค่ะ แล้วตรงเนี้ยแถบเนี่ยค่ะที่เติ้ลจิ้มอยู่เนี่ยคือคลิปที่เรานำเข้ามาในแอปนั่นเอง ตรงนี้เป็นปุ่ม play นะคะ เดี๋ยวเติ้ลจะ play ให้ดู
Active Income นะคะก็จะเกิด Active in Active Income Active Income ก็คือ Active Active Income ก็คือรายรับ
ทุกคนคะ เห็นไหมคะว่าเติ้ลเนี่ยพูดกระตุกมากเลย แล้วก็พูดผิดเยอะมาก หลักการพื้นฐานของการตัดต่อคือการตัดช่วงที่ไม่ได้ใช้ออกไป และยังคงอยู่ในช่วงที่ต้องการจะใช้นะคะ วิธีการก็คือเอาช่วงที่เติ้ลพูดกระตุกออกไปนั่นเองค่ะทุกคน เนี่ยคลื่นเสียงตรงนี้ค่ะ ทุกคนมันกระตุก มันเป็นคลื่นเสียงที่ไม่ต่อเนื่องสังเกตจากคลื่นนะคะ คือความที่มันมีความเว้นว่างช่องไฟตรงนี้ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ช่องไฟนี้คือเราต้องตัดออก วิธีการก็คือจิ้มเข้าไปที่คลิปเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนเห็นด้านล่างไหมคะ รูปกรรไกรเราจิ้มเข้าไปที่รูปกรรไกรเลย ตอนนี้คลิปก็คือแบ่งออกเป็นสองท่อนแล้วนะคะ แล้วเราก็ต้องการที่จะเลือกท่อนที่ไม่ได้ใช้ออกไป เราจิ้มไปที่ท่อนนี้เลยค่ะ พอจิ้มแล้วสังเกตว่าจะมีเส้นสีขาวคลุมอยู่ที่คลิปนะคะ แปลว่าคลิปนั้นถูกเลือกอยู่ และเราก็กดถังขยะด้านซ้ายล่างเลยค่ะ เห็นไหมคะ ลองจิ้มไปเลย อ่ะ ตอนนี้ส่วนที่เราไม่ต้องการถูกตัดออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเติ้ลจะเพลย์ให้ดูนะ
Active Income ก็คือรายรับที่เราได้จากการทำงานลงทุนลงแรงและเวลา เราถึงจะได้รายรับมา ตรงกันข้ามกับ Passive Income ค่ะ Passive Income คือการที่เราลงทุนลงแรงในครั้งแรกครั้งเดียว และหลังจากนั้นรายรับก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคอร์สออนไลน์ การเขียนแอปพลิเคชันเป็นต้น
หยุด อ่ะ ทุกคนเห็นตรงคลื่นเสียงนี้ไหมคะ ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ เนี่ยช่วงนี้เขาเป็นช่องไฟ ช่องไฟคือเติ้ลเว้นวรรคนานนั่นเอง พอเราเว้นวรรคนานมันก็เสียเวลา เติ้ลไม่ต้องการจะใช้นะคะ เติ้ลก็ตัดเลยค่ะ กดกรรไกรเลยค่ะทุกคน คลิปก็จะถูกตัดแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็เลื่อนมาตรงคลื่นเสียงที่เราจะเริ่มใช้นะคะ แล้วเราก็กดกรรไกรอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ส่วนที่จะไม่ได้ใช้ถูกแบ่งแยกออกจากกันแล้ว ให้เราจิ้มไปที่ส่วนที่ไม่ได้ใช้ก็จะขึ้นขีดสีขาวคลุมเอาไว้เห็นไหมคะ แล้วเราก็เลือกรูปถังขยะได้เลย นี่ตอนนี้คลิปที่เราต้องการใช้มาชนกันเรียบร้อยแล้วสังเกตจากคลื่นเสียงนะคะ ถ้าทุกคนต้องการจะถ่างหรือว่าหุบไทม์ไลน์เนี่ยให้ใช้สองนิ้วจิ้มค้างเอาไว้ขยายและหุบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเติ้ลจะทำให้ดูนะ ขยายหุบ ขยายหุบแบบนี้ได้นะคะ เราจะได้มองเห็นไทม์ไลน์ชัดเจนนะคะทุกคน อ่ะ play ต่อนะ
การเขียนแอปพลิเคชันเป็นต้น ส่วน Active ส่วน Active Income ก็คือ
หยุด อ่ะ เมื่อกี้เติ้ลพูดกระตุกอีกแล้วตรงนี้นะคะ ตรงนี้
ต้น ส่วน Active ส่วน Active Income ก็คือ
อ่ะ ช่วงนี้ค่ะ เติ้ลก็สังเกตได้จากคลื่นเสียงเลยค่ะ เพราะว่าคลื่นเสียงไม่ต่อเนื่องมันมีความเว้นช่องไฟเนี่ยค่ะ เติ้ลก็ตัดเลย ช่วงที่พูดผิดตัดออกไปเลย การที่เราดูคลื่นเสียงเป็นเนี่ย จะทำให้เราทำงานตัดต่อได้ง่ายแล้วก็แม่นยำขึ้นนะคะทุกคน และเราจิ้มไปที่คลิปที่ไม่ต้องการเลยนะคะ ให้สีขาวคลุมคลิปเอาไว้แล้วเราก็กดถังขยะเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้คลิปชนกันเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเพลย์เลยค่ะ
Active Income ก็คือ อย่างเช่นที่ปรึกษาทางธุรกิจที่เราต้องทำงานหนึ่งครั้งเราถึงจะได้รายรับมานะคะ
อ่ะจบคลิป จากที่เติ้ลดูเมื่อกี้เติ้ลยังเห็นว่าบางช่วงเนี่ยมีจังหวะที่เว้นช่องไฟเยอะ อย่างเช่นช่วงนี้นะคะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมคะว่า มันมีช่องไฟเติ้ลก็จะตัดออก วิธีการก็คือจิ้มที่กรรไกร พอคลิปถูกหั่นแล้วเนี่ย อีกวิธีหนึ่งที่เราจะตัดคลิปโดยที่ไม่ต้องใช้กรรไกรเนี่ยก็คือเราจิ้มที่ติ่งสีขาวนะคะ แล้วเราลากเข้าไป ลากคลิปเขาเข้าไปจนถึงคลื่นเสียงค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะคะ เรียกว่าการทริมนั่นเองค่ะ น่าจะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เราลองเพลย์กันดีกว่า
Active Income ก็คือรายรับที่เราได้จากการทำงานลงทุนลงแรงและเวลา เราถึงจะได้รายรับมา ตรงกันข้ามกับ Passive Income ค่ะ Passive Income คือการที่เราลงทุนลงแรงในครั้งแรกครั้งเดียว และหลังจากนั้นรายรับก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคอร์สออนไลน์ การเขียนแอปพลิเคชัน เป็นต้น ส่วน Active Income ก็คือ อย่างเช่นที่ปรึกษาทางธุรกิจที่เราต้องทำงานหนึ่งครั้งเราถึงจะได้รายรับมานะคะ
อ่าต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนของการใส่รูปภาพนั่นเองค่ะ เริ่มแรกให้เราคลิกคำว่า Done เลยค่ะ ด้านล่างนี้นะ จากนั้นให้เราเลือกคำว่า พี ไอ พี ด้านล่างค่ะ แล้วแถบด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมคะคำว่า Image เราเลือกเลยค่ะ เราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะใส่แบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลอง play ดูนะ
Active Income ก็คือรายรับที่เราได้จากการทำงานลงทุน
อ่าเติ้ลรู้สึกว่ารูปเนี่ยขึ้นเร็วเกินไป วิธีการที่เราจะเลื่อนให้รูปขึ้นไปตามตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ เราสังเกตลูกศรนี่นะคะ ให้เราจิ้มค้างเอาไว้และเราลากไปในตำแหน่งที่เราต้องการจะให้รูปขึ้นเลย ประมาณนี้เติ้ลต้องการให้เขาขึ้นมาช่วงนี้นะคะ แล้วทุกคนเห็นไหมคะว่าตอนนี้รูปที่ขึ้นมาเนี่ยบังหน้าเติ้ลอยู่ ให้เรากดที่รูปค้างเอาไว้และเราลากไปในตำแหน่งที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วเราก็กดลูกศรค่ะ ค้างเอาไว้เพื่อที่เราจะย่อภาพไม่ให้บังหน้าเติ้ลนะคะ และเราก็จัดระเบียบรูปภาพได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะทุกคน ลำดับต่อไปนะคะเติ้ลจะพาไปใส่ตัวหนังสือค่ะ อันดับแรกให้เรากด Done ออกไปก่อน นี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นทุกคนสังเกตเห็นคำว่า text ไหมคะ กดเข้าไปเลยและมุมด้านซ้ายนะคะ จิ้มคำว่า text อีกทีนึงค่ะ ในแอปนี้เขาก็จะมีตัวหนังสือให้เลือกมากมายเนาะ วันนี้เติ้ลจะเลือกแบบ basic ละกัน เราจิ้มเข้าไปเลย แล้วเราก็ดับเบิลคลิกไปที่ text here บนภาพของเติ้ลนะคะ แล้วก็พิมพ์คำพูดตามเนื้อหาของเราเลย เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนให้เราติ๊กถูกตรงนี้เลยค่ะ เติ้ลอยากจะเปลี่ยนฟอนต์นิดนึง ทุกคนสังเกตแถบด้านล่างนะคะคำว่าฟอนต์ตรงนี้ค่ะ จิ้มเข้าไปเลย แล้วเราก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการ พอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็กดคำว่า Done เลยนะคะ อ่าเติ้ลอยากจะเปลี่ยนสีตัวหนังสือนิดนึง ทุกคนสังเกตแถบด้านล่างนะคะคำว่า format จิ้มเข้าไปที่คำว่า format เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกสีตัวหนังสือค่ะ สีเหลืองแล้วกันเนาะ แล้วเติ้ลอยากจะใส่เงาให้ตัวหนังสือเนี่ย เติ้ลเลือกคำว่า shadow นะคะ แล้วก็เลือกสีดำค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลื่อนตัวหนังสือไปในตำแหน่งที่เราต้องการเลย เราปรับย่อขนาดได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะทุกคนประมาณนี้ หลังจากนั้นให้เราจิ้มคำว่า Done เลยนะคะอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้คลิปของเราเสร็จแล้วค่ะทุกคน ถ้าเราจะเซฟคลิปนะคะ ให้เราไปที่ Export ค่ะ ด้านขวาบน แล้วเราก็กด Export อีกทีค่ะ ปุ่มสีแดง ต่อไปนะคะทุกคนเราจะเข้าไปที่แอป Canva นะคะ เพื่อไปทำพาดหัวค่ะ ให้ทุกคนเข้ามาที่ Facebook Post นะคะ หลังจากนั้นเราจิ้มคำว่า Create Blank ค่ะ เติ้ลเลือกรูปนี้แล้วกันเนาะรูปแรก เติ้ลจะลบตัวหนังสือออกค่ะ เติ้ลจะเหลือไว้แค่อันเดียวค่ะ อันบนอันใหญ่สุดเนาะ ลบทุกอย่างออกให้หมดเลย และเหลือรูปเอาไว้กับตัวหนังสือ แล้วเติ้ลก็จะนำเข้าวิดีโอที่เติ้ลเซฟเอาไว้ลงเครื่องเมื่อกี้นะคะ เราไปที่บวกสีม่วงนะคะซ้ายล่าง แล้วเราก็ไปที่ Camera Roll ค่ะ อยู่แถบด้านล่างนะคะ เป็นรูปกล้อง หลังจากนั้นเราเลือกคลิปที่เราเซฟเอาไว้เมื่อกี้ แล้วไปที่ Add to Page ค่ะ ขวาล่างสีม่วง ตอนนี้คลิปขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ เราจิ้มไปที่คลิปแล้วจัดระเบียบให้ดีๆนะคะ แล้วเราจิ้มจุดด้านขวาเนี่ยค่ะ และลากให้เต็มขอบนะคะ เติ้ลเลื่อนคลิปลงมาหน่อย เติ้ลอยากให้พาดหัวเขาอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วเติ้ลก็ดับเบิลคลิกไปที่ตัวหนังสือค่ะ เราพิมพ์พาดหัวตามใจเราเลยค่ะ กดคำว่า Done เลยนะคะ อ่ะเห็นไหมคะว่าตอนนี้ตัวหนังสือเขาไม่อยู่ตรงกลางนะ เติ้ลจะจัดระเบียบเขาโดยการที่ดูด้านล่างนะคะทุกคน ทุกคนเห็นคำว่า format ไหมคะ ที่เป็นรูปตัว B จิ้มเข้าไปที่ format เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงกลางทำให้ตัวหนังสือเขามาอยู่ตรงกลาง แล้วเราก็กด X ออกไปเลยค่ะ แล้วตอนนี้ตัวหนังสือมันมีความทับซ้อนกันอยู่เนาะ จิ้มเข้าไปที่คำว่า spacing เลยค่ะ แล้วทุกคนเห็น line space ไหมคะ ให้ทุกคนจิ้มสีขาวค้างเอาไว้และลากไปด้านขวาค่ะ สังเกตนะคะว่าตัวหนังสือเขาก็จะแยกออกจากกันแล้วเนาะ จะได้ไม่ทับซ้อนกันนะคะ จากนั้นแล้วก็กด X ออกไปเลย ถ้าเติ้ลต้องการจะเพิ่มลูกเล่นให้พาดหัวอีกเนี่ย เติ้ลไปที่บวกสีม่วงด้านล่างเลยค่ะ เติ้ลก็ไปที่ Element ค่ะทุกคน ให้พิมพ์คำว่า money นะคะ ใส่รูปเงินอันนี้หน่อยเนาะ เติ้ลอยากจะย่อขนาดเขาเหมือนเดิมค่ะ ย่อเขาหน่อย อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนถ้าจะเซฟทำยังไงคะทุกคนเห็นตรงนี้ไหม นี่ตรงนี้นะ ให้เราจิ้มเข้าไป แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนต้องสังเกตว่าต้องเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะคะ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดอีกทีนึงสีม่วงนะ ระหว่างนี้ก็คือการรอคลิปให้เซฟลงเครื่องของเรา สรุปอีกทีนะคะ วิธีการตัดต่อแบบพื้นฐานก็คือแบบที่เติ้ลสอนไปเมื่อกี้นะคะ การที่เราใส่รูปภาพเพิ่มเติมเข้าไป แล้วก็ตัวหนังสือเพิ่มเติมเข้าไปทำให้คลิปของเราดูเป็นโปรมากขึ้นนั่นเองนะคะ และอีกเทคนิคก็คือการที่เราทำพาดหัวสวยๆเนี่ยก็สามารถที่จะดึงดูดสายตาให้คนมาดูคลิปเราให้จบได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคลิปของเราเซฟไปหรือยังเนาะ
Income ก็คือรายรับที่เราได้จากการทำงานลงทุนลงแรงและเวลา
อ่ะเท่านี้นะคะคุณก็จะได้คลิปวิดีโอสวยๆ เอาไว้โพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียแต่ละแพลตฟอร์มแล้วนะคะทุกคน
อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ คลิปนี้เติ้ลยกเนื้อหาบางส่วนมาจากในคอร์สของเติ้ลในคอร์สจริงๆเนี่ยคุณจะได้ทั้งเทคนิควิธีคิดแล้วก็ how to ที่จะทำให้คลิปวิดีโอของคุณออกมาแบบมืออาชีพได้ แม้จะไม่เก่งเทคโนโลยี แล้วก็จะไม่มีวันทำให้คลิปของคุณน่าเบื่ออีกตลอดไปค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณต้องไปจ้างคนตัดต่อมืออาชีพตัดต่อคลิปให้คุณ ยกตัวอย่างถ้าคลิปละ ห้าร้อย แล้วคุณไปจ้างเขาทำสิบคลิป คุณต้องเสียเงินไป ห้าพัน แล้วนะคะ แต่คอร์สเนี้ยราคาเต็มอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท ถ้าคุณลงวันนี้คุณจะได้ราคาพิเศษเป็น pre-order นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แล้วเติ้ลเนี่ยรับราคานี้แค่จำนวนจำกัดก่อนคอร์สจะ run นะคะ ถ้าใครสนใจ inbox มาทางเพจได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในคอร์สค่ะทุกคน